วันนี้พี่องุ่นได้ออเดอร์แรกมาจากร้านที่ 3 นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์สูตรว่าพี่องุ่นทำยังไงถึงได้ออเดอร์แรกจากร้านที่ 3 ที่เพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวนะคะ นี่เป็นสูตรสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่ไม่มีสินค้าเลยนะคะ เพราะว่าพี่องุ่นก็ลองเริ่มแบบนี้ดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ พี่องุ่นก็ถามตัวเองก่อนว่าชอบใช้อะไร สนใจสินค้าแบบไหน ก็คือเอาสินค้าที่เคยใช้อยู่แล้วอะ เอามาขายบน Etsy เป็นร้านที่ 3 ลองดูนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือพี่องุ่นก็เริ่มหาสินค้าจากในไทยนี่ค่ะ Made in Thailand องุ่นลงคลิปไว้นะว่าตอนนี้จีนมาเปิดบน Etsy อเมริกาแล้ว ก็เลยคิดว่าทำยังไงให้สินค้าเราเนี่ยแตกต่างจากจีน ก็คือไปแข่งได้โดยแบบ จีนอ่ะก็ไม่สามารถก๊อปเราได้ก็โดยการใช้ Made in Thailand หาสินค้า handmade จากไทยๆนี่แหละค่ะไปขาย แล้วก็มีการใส่ไอเดียเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สินค้าเราแตกต่างนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือพี่องุ่นก็ไปดูตลาดเลยค่ะ ว่าสินค้าที่พี่องุ่นอยากจะขายเนี่ย ตลาดบน Etsy อ่ะมีคนขายไหม แล้วก็ มีคนต้องการสินค้าแบบของเราหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีสินค้าแต่ว่าสินค้าเนี่ยไม่เป็นที่ต้องการบนตลาดบน Etsy เราก็ขายของไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ไป research เลยค่ะบน Etsy ว่าสินค้าแบบของเราอ่ะตลาดต้องการไหม อย่างที่ 4 ก็คือพี่องุ่นอ่ะก็ไปดู keyword เลยค่ะว่าสินค้าแบบของพี่องุ่นนะคะตัวเนี้ย ใช้ keyword อะไรที่คนบน Etsy เขา search หากันนะคะ แล้วก็ จด keyword อันนั้นเก็บไว้นะคะ เพื่อเอามาใช้กับสินค้าของเราเวลาลูกค้า search ก็จะได้เจอสินค้าของเรานะคะ อย่างที่ 5 พี่องุ่นก็เริ่มลงสินค้าเลยค่ะ วันละ 1 ชิ้นเนาะ1ชิ้น 1 ชิ้น บางวันก็ไม่ได้ลง แต่ว่า วันที่ไม่ได้ลงอ่ะก็ใช้วิธีเข้าไปแบบ ตกแต่งร้านค้าไปปรับนู่นปรับนี่ค่ะ ทุกวันอ่ะเพื่อให้ Etsy รู้ว่าเรา active กับร้านนี้นะ เราแบบสนใจร้านนี้อยู่นะ เราทำอยู่ตลอดนะคะ ก็ พอประมาณสัก1เดือนนะคะ ปรากฏว่ามีออเดอร์มาค่ะ วันนี้เป็นสินค้าที่พี่องุ่นไม่ได้ผลิตเองนะคะ เพราะว่าพี่องุ่นมีร้านอยู่แล้ว 2 ร้านบน Etsy เป็นร้านเสื้อผ้า เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเนาะ แต่ว่าแบรนด์ที่ 3 ก็ไม่อยากทำแล้วไง เสื้อผ้า เพราะว่าทำไม่ทันแล้ว แค่ร้านแรกกับร้านที่ 2 ออเดอร์ก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ ก็เริ่มทำไม่ทัน ก็เลยคิดว่าลองหาสินค้าไทยๆไปขายดูซิ เพราะว่างาน handmade ในเมืองไทยอ่ะเยอะมากๆ ไอเดียดี แล้วก็ คนประเทศไทยอ่ะยังไม่รู้จักตลาดบน Etsy นะ พี่องุ่นก็เลยพยายามหาสินค้าไทยๆเนี่ยมาลงในร้านที่ 3 นะคะ ก็ได้ออเดอร์มา 1 ออเดอร์นะคะ สินค้าราคาแค่ 100 บาท พี่องุ่นไปขายประมาณ 29 เหรียญหรือว่าประมาณ 1,100 บาทนะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่มาสั่งออเดอร์พี่องุ่นก็เป็นลูกค้าจากประเทศสเปนค่ะ สินค้าเนี่ย ก็มีพร้อมส่งอยู่นะเพราะว่าเราซื้อมาใช้มาอะไรอยู่แล้วเราก็เอาสินค้าที่ใช้อันนี้ของเรา ที่ซื้อมาเก็บไว้เนี่ยค่ะส่งไปให้ลูกค้าที่ประเทศสเปนนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีทำแบรนด์ของตัวเองแบบง่ายๆเนาะก็จริงๆอ่ะการขายของบน Etsy ก็คือการสร้างแบรนด์นะคะ พี่องุ่นอ่ะเอาของที่บอกอ่ะของเมืองไทยมาขายเนี่ยพี่องุ่นมีการสร้างแบรนด์ก็คือพยายามทำแบรนด์ สินค้าตัวนี้ให้เป็นแบรนด์ของเราสร้างแบรนด์ให้เป็นของเรานะคะไม่ได้แบบหยิบมาตรงๆแล้วก็ส่งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่อยากมาแชร์มาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ ไม่มีสินค้าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะให้เริ่มง่ายๆแบบที่พี่องุ่นบอกเลยนะคะ พี่องุ่นอ่ะมีเปิดคอร์สสอนด้วยนะคะคอร์ส Etsy Easy ก็คือถ้าเกิดใครสนใจสามารถมาลงเรียนกับพี่องุ่นได้ทั้งคอร์สออนไลน์นะคะ ไม่เจอตัวนะ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดค่ะราคาคอร์สละ 8,950 บาท ส่วนคอร์สสอนสดเจอตัวเจอกัน1วันนะคะเรียน1วันจบ1วันได้ร้านไป1ร้านแล้วก็มีสูตรสำเร็จมีเคล็ดลับ สำหรับไปทำร้านต่อที่บ้านไปลงสินค้าต่อได้เลยค่ะ ราคาเต็ม 39,500 บาทแต่ดิพี่องุ่นให้ราคาพิเศษเพียง 12,900 บาทนะคะติดต่อได้เลยค่ะที่ลิงก์ไบโอตรงนี้ที่ให้ไว้นะคะบน TikTok ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ